vivo X เจ็ดสิบ Series เผยสเปคจัดเต็มด้วยหน้าจอ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กล้องหลังสูงสุด สี่ ตัวเลนส์หลักเป็นเลนส์ ZEISS นะครับใน Generation T Sharp ชาร์จไวสูงสุดที่ ห้าสิบห้า วัตต์ และชิปเซตตัวท็อป เตรียมเปิดตัว เก้า กันยายนนี้ Honor X ยี่สิบ Max จะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผล เจ็ดจุดสอง นิ้วกับแบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์ vivo ยืนยันนะครับกำลังพัฒนาแท็บเล็ตอยู่จริง เตรียมเปิดตัวในช่วงปีหน้า บริษัทไม่มีแผนที่จะออกทีวีเร็วๆนี้ด้วยนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ของทีวีและ vivo เผยภาพโทรศัพท์มือถือ Samsung จอพับได้แบบทบแบบตัว S นะครับคาดการณ์ว่าอาจจะนำมาใช้ใน Galaxy ซี โฟร์ Tab ลุ้นเปิดตัวต้นปีหน้า สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอทีครับ
捕捉那一刻。
ผู้ข่าวที่ในคลิปนี้นะครับนอกเหนือจากข่าวสารของ vivo ที่เราขึ้นปกไว้แล้วเนี่ยภายในคลิปนี้ยังมีโทรศัพท์มือถือและข่าวสารที่น่าสนใจมากมายด้วยนะครับใครที่สนใจก็สามารถกดติดตามกด subscribe กันได้เลยนะครับก่อนไปชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของเราด้วยเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ มาที่ข่าวแรกครับหลังจากที่มีรายงานออกมาอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับ vivo กำลังพัฒนาโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดภายใต้ชื่อว่า vivo X เจ็ดสิบ Series พร้อมกันทั้งหมดนะครับล่าสุดก็ได้มีภาพ render หลุดออกมานะครับในส่วนนี้รวมถึงสเปคของ vivo X เจ็ดสิบ Series ทั้ง สาม รุ่นเปิดเผยออกมาด้วย จะเห็นว่าข่าวเช้าเราก็พูดถึง vivo X เจ็ดสิบ ข่าวเย็นก็พูดถึง X เจ็ดสิบ ซึ่งข่าวเช้าและข่าวเย็นนั้นไม่เหมือนกันนะครับเพราะข่าวเช้าเราพูดถึงภาพหลุดของตัว vivo X เจ็ดสิบ ส่วนข่าวเย็นเนี่ยจะพูดถึงเจาะลึกทั้งทุกรุ่นที่เป็น X เจ็ดสิบ Series เลยนะครับแบบรายละเอียดมากขึ้นในส่วนนั้น vivo X เจ็ดสิบ เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นเริ่มต้นของซีรีส์ โดยจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลขนาด หกจุดห้าหก นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Dimensity หนึ่งพันสองร้อย พร้อมกับแบตเตอรี่ สี่พันสี่ร้อย มิลลิแอมป์รองรับระบบการชาร์จที่เร็ว สี่สิบสี่ วัตต์ ด้านของการถ่ายภาพจะมาพร้อมกับกล้องหลัง สาม ตัว แบ่งเป็นเลนส์หลัก สี่สิบ ล้านพิกเซล และกล้องเสริม สิบสอง ล้านพิกเซล อีกตัวหนึ่งก็ สิบสาม ล้านพิกเซล แต่ยังไม่ได้ระบุนะว่าอะไรบ้าง ต่อมาที่ X เจ็ดสิบ Pro ครับ อันนี้มาที่รุ่นของ Pro บ้าง ตัวนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED หกจุดห้าหก นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Exynos หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พร้อมกับแบตเตอรี่ สี่พันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สี่สิบสี่ วัตต์ การถ่ายภาพตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้องหลัง สี่ ตัวแบ่งออกเป็นกล้องเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้องตัวรองลงมา สิบสอง ล้านบวก สิบสาม ล้าน ที่รองรับการซูมแบบ Optical Zoom สอง เอ็กซ์ แล้วก็กล้อง Periscope ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล รองรับระบบกันสั่น โอ ไอ เอส หรือ Optical Zoom แบบ ห้า เอ็กซ์ นะครับ ห้า เท่า ถัดมาที่ตัวท็อปของซีรีส์นี้กันนะครับ ก็คือ vivo X เจ็ดสิบ Pro Plus ครับ ข้ามมาที่รุ่นท็อปเลยนะครับ รุ่นนี้เป็นสมาร์ทโฟนที่มีจอแสดงผลเป็น แอล ที พี โอ โอ แอล อี ดี ครับ ขอบโค้ง หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว สอง เค Plus ในความละเอียด พร้อมกับรองรับการแสดงผลแบบ สิบ บิต ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ตตัวท็อปแห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด อย่าง Snapdragon แปดแปดแปด Plus แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว ห้าสิบห้า วัตต์ รองรับการชาร์จไร้สาย ห้าสิบ วัตต์ ตัวเครื่องกันน้ำกันฝุ่นนะครับ ระบบ ไอ พี หกแปด ด้านของการถ่ายภาพจะมาพร้อมกับกล้องตัวหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล ของเซ็นเซอร์ Samsung จี เอ็น หนึ่ง นะครับ โดยทำงานคู่กับกล้องอีกตัวหนึ่ง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าเก้าแปด ครับ Wider Scope แปด ล้านพิกเซล Optical Zoom ห้า เอ็กซ์ เสริมด้วยกล้องความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล มาพร้อมกับเลนส์ ZEISS แล้วก็ที่สำคัญคือ vivo X เจ็ดสิบ Pro Plus จะเป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นแรกของทางค่ายที่มาพร้อมกับหน่วยประมวลผล ไอ เอส พี ที่ทาง vivo พัฒนาขึ้นมาเองครับ เบื้องต้นมีรายงานว่า vivo X เจ็ดสิบ Series จะเปิดตัวในวันที่ เก้า กันยายนนี้ ใครที่กำลังรอโทรศัพท์มือถือของซีรีส์นี้อยู่นะครับ ถ้าเปิดตัวเมื่อไหร่จะรีบมาอัปเดตในเรื่องของฟีเจอร์ราคาและจุดเด่นกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับ มาต่อกันที่ข่าวที่ สอง นะครับ มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือในรุ่นของ Honor X ยี่สิบ Max กันบ้าง มือถือรุ่นนี้เนี่ยถูกอ้างว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ที่ เจ็ดจุดสอง นิ้ว ความจุแบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์และใช้ชิปเซ็ตหน่วยประมวลผล Dimensity หนึ่งพันหนึ่งร้อย ของค่าย MediaTek คาดการณ์ว่าจะมาพร้อมกับการเปิดตัวในอนาคตอันใกล้นี้นะครับสำหรับตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ ทั้งนี้เนี่ย Honor X ยี่สิบ Max นั้นจะออกแบบมาสานต่อ Honor X สิบ Max ที่มีการเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบ โดยมีจุดเด่นในเรื่องของหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ เจ็ดจุดศูนย์เก้า นิ้ว ซึ่งรุ่นใหม่นี้จะมีขนาดหน้าจอใหญ่ขึ้นนะครับ และดูเหมือนว่าจะมีดีไซน์ที่คล้ายคลึงกับสมาร์ทโฟน Mate Series ของ Huawei อยู่พอสมควร ส่วนตัวก็ใช้รุ่นนี้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็น Huawei นะครับที่มีขนาดหน้าจอ เจ็ด นิ้วกว่าก็ประทับใจนะครับในส่วนนี้ ก็ถ้าผลิตออกมาขายจริงๆ หน้าจอใหญ่ขึ้นกว่าเดิมก็น่าสนใจไม่น้อยเลยแหละ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ หูไปซานรองประธานบริหาร vivo ในประเทศจีนได้ออกมายืนยันนะครับในการให้สัมภาษณ์สื่อในครั้งนี้ว่าบริษัทกำลังพัฒนาอุปกรณ์ประเภทแท็บเล็ตอยู่จริงนะครับ แต่การเปิดตัวอย่างอย่างเป็นทางการนั้นจะมีขึ้นในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ปีหน้าไม่ใช่ปีนี้ นอกจากนี้นะครับ เจ้าตัวยังบอกอีกว่า vivo ยังไม่ได้มีแผนที่จะผลิตอุปกรณ์ประเภททีวีเหมือนกับคู่แข่งแบรนด์อื่นๆนะครับในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน vivo บอกว่าโดยโทรศัพท์มือถือเนี่ยยังมีข้อจำกัดในเรื่องของขนาดที่อาจจะไม่ตอบโจทย์สำหรับผู้ใช้งานหน้าจอใหญ่ๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยแท็บเล็ตจึงจะช่วยเข้ามาเติมเต็มในส่วนนี้ ซึ่งจะเป็นอุปกรณ์ในกลุ่มถัดไปที่ทางบริษัทเนี่ยจะให้ความสำคัญในการพัฒนาอยู่ในแผนกกลยุทธ์นะครับหนึ่งบวกสามบวก เอ็น ที่กำลังดำเนินการอยู่ขึ้นหนึ่งบวกสามบวก เอ็น เป็นแนวคิดในลักษณะเดียวกับ Huawei ที่เคยนำเสนอไปแล้วนะครับ ซึ่งหนึ่งนั้นหมายถึงสมาร์ทโฟนอันดับศูนย์กลางในการเชื่อมต่อสิ่งต่างๆนะครับเข้าด้วยกัน ในขณะที่เลขสามนั้นหมายถึงอุปกรณ์ที่นำมาเชื่อมต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นหูฟังสายนาฬิกาอัจฉริยะแท็บเล็ตก็เป็นอีกส่วนหนึ่งด้วยที่อยู่ในนี้ สุดท้ายก็คือ N ครับ ตัวนี้หมายถึงอินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่งนะครับ หรือ ไอ โอ ที นั่นแหละ และแน่นอนนะครับ เมื่อพูดถึง ไอ โอ ที ย่อมมีคนสงสัยเกี่ยวกับอุปกรณ์ทีวีที่ช่วงหลังเนี่ยผู้ผลิตสมาร์ทโฟนหลายๆรายก็เริ่มเข้ามาผลิตกันแล้ว เจ้าตัวเลยหันมาลุยตลาดในส่วนนี้ แต่ทาง vivo เนี่ยได้ออกมาปฏิเสธนะครับเพราะให้เหตุผลว่าตอนนี้เนี่ยการทำงานร่วมกันระหว่างทีวีกับโทรศัพท์มือถือนั้นเนี่ยมีความสัมพันธ์กันในระดับที่ต่ำสุดๆเลย แท็บเล็ตดูเหมือนว่าจะเป็นตัวเลือกที่ง่ายกว่าเข้าถึงได้ง่ายกว่านะครับเพราะว่ามือมือถือเป็นหลักแล้วตอนนั้นเชื่อมต่อกับอะไรง่ายสุดดูทรงแล้วแท็บเล็ตน่าจะง่ายกว่านะครับในการเชื่อมต่อบัญชีต่างๆ vivo ยังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าประสบการณ์ในการใช้งานของลูกค้าในระดับ High-End ควรอยู่ในวงปิดนะครับใช้อุปกรณ์ได้หลากหลายอย่างจากแบรนด์เดียวกันโดยมีการยกตัวอย่างเช่น Apple ที่มีระบบนิเวศของตัวเองที่แข็งแกร่งการดึงดูดลูกค้าก็อยู่หมัดพอสมควรทาง Oppo OnePlus Realme iQOO ก็ต่างเป็นบริษัทที่อยู่ในเครือของ บี บี เค Electronics มันเหมือนกันกับทาง vivo นะครับ ในส่วนของ vivo เองก็มีแผนกที่จะผลิตแท็บเล็ตของตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน แต่ยังไม่มีการประกาศกำหนดการอย่างชัดเจนที่น่าจะมาในเร็วๆนี้นะครับ เหมือนอย่าง Realme Pad ที่มีการประกาศโดยเร็วนี้อาจจะมีอะไรประมาณนั้น ก็มารอดูกันนะครับ คาดว่าในปีหน้าเราคงจะได้เห็นแท็บเล็ตของ vivo คลอดออกมาให้เราได้ใช้กันนะครับ ปิดท้ายข่าวนะครับมาพูดถึง Samsung เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่พัฒนานวัตกรรมหน้าจอยืดหดนะครับยืดหยุ่นจอพับได้มาโดยตลอดเลย ซึ่งเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาก็เพิ่งที่จะนำเทคโนโลยีจอพับได้มาพัฒนาในเชิงพาณิชย์ สามารถวางขายใช้งานได้จริงอย่าง Galaxy Z Fold หรือ Galaxy Fold ที่เปิดขายในรุ่นแรกนะครับและล่าสุดก็ดูเหมือนว่าในเร็วๆนี้เนี่ยเราอาจจะได้เห็นนวัตกรรมใหม่เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือจอพับได้หลายทบของ Samsung เอามาวางขายจริงก็ได้นะ ภายในงาน ไอ เอ็ม ไอ ดี สองพันยี่สิบเอ็ด หรืองานจัดนวัตกรรมหน้าจอแสดงผลในเกาหลีนะครับที่กำลังจัดขึ้นในตอนนี้ Samsung Display ได้ออกมานำนวัตกรรมเทคโนโลยีจอพับได้รูปแบบใหม่ที่เรียกว่า Flex In Out โดยหน้าจอแสดงผลของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง นิ้วนะครับ แบบ Multi Foldable โอ แอล อี ดี โดยตัวหน้าจอแสดงผลสามารถพับได้หลายทบลักษณะของตัว S ครับ และเมื่อพับเข้ามาจะมีขนาดกระทัดรัดเหมาะแก่การพกพา แต่เมื่อกางออกมาก็จะมีพื้นที่ที่ใหญ่ราวกับแท็บเล็ตตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายนะครับที่เรียกว่า Multi Talking คือเปิดแอปได้มากกว่าเดิมหลายตัวพร้อมกันในหน้าจอเดียว แม้ว่า Samsung Display นั้นจะไม่ได้ประกาศให้เราได้ทราบอย่างแน่ชัดนะครับว่าหน้าจอดังกล่าวลักษณะนี้เนี่ยจะถูกนำมาใช้กับ Samsung Galaxy รุ่นไหนหรือเปล่า แต่ก่อนหน้านี้เคยมีรายงานพิเศษนะครับว่าจะมีข้อมูลเปิดเผยออกมาในส่วนของช่วงไตรมาสแรกของปีหน้า จะมีการเปิดตัวสมาร์ทโฟน Galaxy Z Fold Tab ซึ่งเป็นไปได้หรือเปล่าว่าแท็บเล็ตที่สามารถพับได้สามทบในชื่อว่า Galaxy Z Fold Tab นั้นจะมีการเปิดตัวจริงๆ แล้วก็รองรับปากกาแบบ Hybrid S Pen แต่อะไรก็ดีนะครับ ข้อมูลในข้างต้นยังไม่มีการยืนยัน ยังไงก็ต้องรอรุ้นกันอีกครั้งหนึ่งในปีหน้านะครับ ซึ่งใครต้องการที่จะรับชมข่าวสารของ Galaxy Z Fold Tab หรือเทคโนโลยีพับสามทบแบบนี้เนี่ย เรามีอัปเดตอย่างละเอียดในข่าวเช้าของวันนี้ด้วยนะครับ สามารถไปติดตามได้ที่ช่อง POPOB Channel ไอ ที นะครับ เราก็มีการอัปเดตไปแล้วแบบละเอียดเลยทีเดียวไปติดตามเพิ่มเติมกันได้ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ ก็ไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย